สวัสดีค่ะ Peart's Potter Review วันนี้นะคะ อยู่ที่เมเจอร์รัชโยธิน เพราะว่าเราอยู่กันที่รอบสื่อนะคะใน IMAX Theater ของ Harry Potter กับห้องแห่งความลับนะคะ Chamber of Secrets แต่ว่าตอนนี้ก็คือดูจบเรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่าตอนที่มาเนี่ยกระชั้นชิดมากๆเลย ได้เวลาเข้าโรงแล้วนะคะ ก็เลยรีบเข้าไปดูก่อนนะ วันนี้ก็เลยแบบพอจบแล้วอยากออกมาพูดความรู้สึกนิดหน่อยนะ ก็ outfit วันนี้เป็นแบบ คือรู้สึกว่าจะดูภาคนี้ต้องสลิธีรินเท่านั้นนะแล้วแบบของที่บ้านไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ ก็อันนี้เป็นชุดนอน slip tee ของ แบรนด์อะไรนะ Cotton On แบรนด์ Cotton On นะคะ แล้วก็เลยแบบว่าใส่สูทใส่อะไรเพิ่มนิดนึงนะ อ่ะ ก็จริงๆภาคนี้ตอนดูมีความสุขมากเลยนะ เพราะว่า คืออย่างตอนภาคแรกอ่ะ มันเป็นภาคที่เหมือนเราเพิ่งได้รู้จักแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหมเราอาจจะแบบทุกอย่างมันว้าวมันเป็นอีกความรู้สึกนึงแต่ภาคสองอ่ะมันเป็น1 ปีที่เพิร์ทได้อยู่กับแฮร์รี่พอตเตอร์มาแล้ว ได้พยายามเก็บของเก็บทุกอย่างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็เจออะไรซื้อหมดเลยนะ ช่วงแรกเพราะมันมีไม่เยอะค่ะ มันหายากมากๆด้วย แล้วก็พอได้กลับมาดูอีกครั้งหนึ่งอ่ะมันเหมือนแบบความรู้สึกตอนนั้นมันกลับมา แบบ ไอ moment นี้ที่ตอนนั้นเราชอบอะไรเงี้ย scene ต่างๆ แล้วก็รู้สึกว่า จอมันใหญ่เนาะ เพราะเมื่อก่อนอ่ะไม่ได้ดู IMAX ไงแล้วแบบอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้ดู Chamber of Secrets ใน IMAX นะคะ ก็แบบ เฮ้ยมันเต็มอิ่มเต็มตา แล้วก็ได้เพิ่งเห็นรายละเอียดในตอนที่ลูเซียสมัลฟอยเอาไดอารี่ใส่เข้าไปในหม้อของจินนี่ใช่ไหมคะ เชื่อไหมว่าแบบผ่านมา 10-20 ปีอะไม่เคยรู้เลยว่าแบบอ๋อมันมีซีนที่เราแอบเห็นขอบไดอารี่นิดนึงด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆได้ไปดูลองสังเกตดูนะคะ ตั้งแต่ต้นเรื่องเลย ตอนที่เขาเจอกันที่ร้านหม้อใหญ่ด้วยอันเนี้ยวันเนี้ยเพิ่งได้เห็นจริงๆ ซีนไหนที่ชอบก็ยังชอบเหมือนเดิมนะสำหรับซีนในห้องแห่งความลับก็คือเป็นซีนที่ดูบ่อยมาก เพราะว่า ปลื้มคริสเตียนโคลเซนคนที่เล่นเป็นทอมริดเดิลในภาคนี้นะคะ รู้สึกว่าแบบเขาใช่มากๆ แล้วก็จริงๆ ถ้าโวลเดอมอร์ได้คืนร่างมาร่างนี้เขาจะหล่อมากๆนะคะ ก็ใครที่อยากมาสัมผัสประสบการณ์ IMAX นะคะ ก็สามารถดูได้เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้ค่ะ วันที่ 24 มีนาคมใช้ 1 สัปดาห์เท่านั้นนะคะ คิดว่ามีทุกระบบเลยนะ แต่ว่าแนะนำ IMAX มากๆค่ะ วันนี้ก็ยังพอมีเพื่อนเหลืออยู่บ้างนะ เดี๋ยวเราไปทักทายเพื่อนกันดีกว่า จำเขาได้ไหม
ภาคที่แล้วเป็นคุยเร็ว
ครั้งที่แล้วเขาเป็นควีเรล วันนี้เขาบอกว่าเฮ้ยแต่งตัวธรรมดา นี่ไงตื่นมาก็เป็นอย่างนี้เลยทำไมมีโยดา
เนี่ย ธรรมดาก็เลย เนี่ยมี พกเพื่อนมาด้วย
ไปด้วยไปด้วยไปไหนไปด้วยกัน
ข้ามจักรวาลวันนี้เป็นเด็ก
ครับเป็นเด็กเรเวนคลอ
เรเวนคลอ ทำไมไม่เป็นซาลีอ่ะ ภาคนี้เขาต้องเป็นซาลีสิ
ทำไมต้องเป็นสลีด้วยล่ะทำไมต้องเป็นสลีด้วยล่ะ
เอาเวรกรรม ไม่รู้ภาคนี้เขาแบบว่าโดดเด่น
อื
<laughs> คิดไปเองมาโชว์อีกแล้วนะคะ
ม จำได้ไหมตั้งแต่ยุคนี้อ่ะ
November ปี 2002 เธอ20
2002อ่ะคุณ
ปีที่แล้ว
20 ปีที่แล้วเนี่ย
ใครอายุต่ำกว่า20คือคุณเป็นน้องของหนังสือเล่มนี้นะคะ
คุณไม่มีทางรู้ได้เลยใช่
มันเจ๊งไปแล้วด้วยนะคะ
ใช่ใช่จะเป็นยุคเป็นเกมอ่ะนี่
เมื่อก่อน
หน้ากันเต็มๆเลยสามเพราะว่า
2003 อ่ะ
ฉาย2002แล้วก็ไปพิมพ์กันปี2003
ใช่เพราะว่าเขาจะฉายปลายปีนะคะ
อืม
อันนี้ได้แขวนจริงๆใช่ไหม
ไม่ได้แขวนเลย
เฮ้ยเมื่อก่อนเราเก็บไอ้ปฏิทินอย่างนี้ทุกปีเหมือนกัน
เอาล่ะ นั่นแหละเพราะ
item เหล่านี้ก็คืออายุประมาณ20 ปีแล้วนะเพราะว่า
เออ เพราะจริงๆคือหนังภาคสองมันก็ปี2002ด้วยแหละจริงๆ
ใช่
เป็นความประจวบเหมาะที่ปีนี้ก็ครบรอบ20 ปีแฮร์รี่ภาคสองด้วยเหมือนกัน
ใครที่อยากติดตามดูแฮร์รี่ภาค 3 นะคะก็จะเข้าโรง IMAX อีกรอบนึงช่วงเดือนมิถุนาค่ะ
อืม บอกได้แล้วเนาะ
ได้
เอาเหรอ
ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้
บอกไปแล้ว
อุ๊บ
ขอยืมคาถาของ
จริงเหรอ ไม่ถ้าใครได้ดู
ล็อกฮาร์ดหน่อย ขอยืมคาถาของล็อกฮาร์ดหน่อยออบลีเบเต้ลืมไปหมดเลยนะจะกินพูดอะไรกันไปเนื่องจากหนังภาคนี้มันกินเวลาเกือบ3 ชั่วโมงด้วยเหมือนกันเป็นภาคที่ยาวนานที่สุดในบรรดาทั้งแปดภาคใช่ยาวทั้ง
ใช่ยาวที่สุดแล้วนะคะ 161 นาทีป่ะ
เราตีมองเป็น2 ชั่วโมง40กว่านาทีคนดูตัวเลขเป๊ะกว่าอยู่แล้ว
เออนั่นแหละ ใช่
เออแต่ความแล้ว
เราจำได้ช่วงนั้นเราเนิร์ดมาก
พิเศษกว่าจริงพิเศษกว่าคือภาคนี้มี end credit
เฮ้ยเราลืม
เอ
<laughs> แก
อ ภาคนี้มี
มีอะไรนะ
end credit เอ้าในบอก
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ตัวเลขไง ภาคนี้มี end credit คือภาคสองเป็นภาคเดียวในบรรดาแฮร์รี่ทั้งแปดภาคที่มี end credit ใช่ พลาดใช่ไหม
ฉันล
งั้นคุณต้องกลับไปดูอีกรอบหนึ่ง
ื ม เอาเวรละ
<laughs> ฉันจะไม่บอกเธอว่า end credit คืออะไร
ฉันลืม
เนาะ คือมันเป็นไม่รู้เป็นอะไรของเขาในจักรวาลแฮร์รี่ด้วยเหมือนกันคือหนังด้อมอื่นภาคอื่นหนังด้อมอื่นๆน่ะอาจจะมีแบบ end credit เยอะแยะจะต้องโปรโมทกันแต่ว่าแฮร์รี่คือเพิ่งมารู้ที่หลังเหมือนกันว่าเออภาคสองมันมี end credit เพราะฉะนั้นคือเครดิตขึ้นจบเสร็จปุ๊บอย่าหนังจบเสร็จปุ๊บเครดิตขึ้นมาอย่าเพิ่งลุกนะจ๊ะรอดูต่อกันไปก่อน
ป่านนี้ยังนึกไม่ออกเลยบอกให้
<laughs>
แก20 ปีผ่านไปเดี๋ยวก่อน
อืม
ฉันว่าฉันต้องเคยดูแต่ฉันจำไม่ได้
ให้บอกได้ไหมล่ะหรือว่าเดี๋ยวจะหลังไมค์
เฮ้ยหลังไมค์แล้วกัน
เนาะเออก็ยังไม่บอกตอนนี้เดี๋ยวไว้ใครที่อยากรู้อยากดูก็
เอ อ ไปดูกันเองนะคะ
ไปดูกันดีกว่าก็ IMAX กับ 4DX ก็จะฉาย1สัปดาห์นะนับตั้งแต่วันที่ 24 ถึงวันที่ 30โดยประมาณ ส่วนถ้าเป็นโรงทั่วไปก็ลองเช็คกันดูอีกทีอาจจะเหมือนภาคหนึ่งเพราะว่าภาคหนึ่งคือมีโรงทั่วไปอ่ะก็ฉายยาวเป็นเดือนก็มี นะดังนั้นก็ฝากอุดหนุนฝากชมด้วยละกัน
ใช่ ถ้าดูกันเยอะๆเขาก็อาจจะเพิ่มรอบใช้ใช้ยาวขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ ภาค3 ก็อาจจะมาต่อเนื่องกันอีกทีนึงอย่างนี้
โอเค วันนี้เดี๋ยวเราปิดคลิปประมาณนี้เนาะเพราะว่าดึกแล้วแหละ
ดึกแล้ว
แล้วก็มันเริ่มโล่งๆแล้วนะ
เหนื่อย
ไม่มีใครละ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย